สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆครับมาพบกับลังที่3นะฮะลังที่3นะครับไม่รวมกับรายการที่เปิดลุ้นนะฮะไม่รวมกับรายการลังที่เปิดลุ้นนะฮะนะครับเป็นรุ่นพระจินดามณีโอ้โหตอนนี้ร้อนแรงมากและที่สำคัญนะฮะรุ่นนี้นะครับดินท่าสะแบงนะฮะที่ผมเปิด400นะฮะตอนนี้ นะครับ 1,000 อัพแน่นอน 1,000 อัพแน่นอนถ้าใครมีองค์ละ700-800นี่เอามาให้ผมนะครับเอามาให้ผมได้เลยนะครับในกลุ่มเป็นเล่นเป็นพันเลยพี่นั้นสำหรับเนื้อดินเผาท่าสะแบงตอนนี้แรงมากนะครับตอนนี้แรงมากจริงๆครับนะครับแล้วก็เนื้อจินดามณีและก็อีกหลายเนื้อนะครับนะตอนนี้ร้อนแรงจริงๆนะผมเลยต้องเอามาให้พี่ๆอีกลังหนึ่งนะครับต้องเอามาให้พี่อีกลังหนึ่งเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับพี่นะฮะลังใหม่ๆนะฮะสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวครับนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะนี่นะครับ นะครับแหม ชุบ นะครับแต่ที่ผมตัดตรงนี้คือ ชื่อคนส่ง <laughs> ชื่อคนส่งนะครับแน่ถ่ายรูปได้ไม่สวยๆ นะครับเช่โอเค นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะตัดเลยแล้วกันนะครับพี่ๆนะฮะขออนุญาตตัดเลยแล้วกันนะครับ ได้รับชมกันพร้อมๆกันพี่นะครับรุ่นนี้ทีเด็ดแน่นอนนะฮะทีเด็ดแน่นอน ปึ๊บนะฮะมา เดี๋ยวมาลุยกันจ้านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะนะครับแกะเลยแล้วกันนะครับ นะฮะ เหมือนเดิมครับนะผมเปิดให้เหมือนเดิมนะครับก็ EP ละ36องค์นะครับก็ทั้งหมดจะเป็นEP นะพี่เป็นขอฝากวางนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นทั้งหมด3 EP 3 ตอนเหมือนเดิมนะครับ นะฮะ3ตอนเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับพี่ๆนะครับ ครบไหม36องค์ น่าจะครบอยู่เนาะพี่เนาะ <laughs> โอเคนะครับผมอยากเก็บก่อนนะเก็บก่อน มาครับขออนุญาตเรียงก่อนนะให้ขออนุญาตเรียงก่อนนะครับ พอไหมผมว่าน่าจะพอนะ <laughs> ผมว่าน่าจะพอนะครับแป๊บนึงนะพี่ เดี๋ยวเรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับเพื่อความเร็วนะขออนุญาตทำเร็วนิดนึงพี่นะครับจะได้ชมคลิปกันไวๆนะฮะ ปั๊บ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  โอเคนะฮะเต็มกระดานพอดีนะครับเต็มกระดานพอดีนะฮะส่วนรุ่นนี้เป็นจัมโบ้นะครับเป็นจัมโบ้ก็จะเหลือไม่มากแล้วเหลือไม่มากแล้วเหลือ20กว่ารุ่นนะครับที่แบบเป็นรุ่นเองนะฮะ นี่ฮะสวยๆครับนะ เดี๋ยววันนี้พี่นะมาลุยกันพี่ชอบรายการไหนก็สามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรโอ้โหนี่พอง นะครับโอเคนะโอเคเดี๋ยวมาลุยกันครับพี่ๆนะครับ มาครับเรามาลุยกันต่อพี่นะครับรายการที่1กันเลยแล้วกันพี่นะครับมาแถวละ9เหมือนเดิมพี่ชายนะครับแถวละ9เหมือนเดิม4แถวก็ทั้งหมด36องค์นะครับนะฮะเรามาลุ้นกันเลยดีกว่านะฮะทั้งหมด35องค์นะครับ35องค์นะครับเอ้ย4 36 36เป็นยังไงนะใช่36นะฮะนี่รายการที่1ครับ รายการที่1เปิดออกมาเป็นเลขโค้ดเบอร์60นะครับเป็นเนื้อผงนะฮะผงพุทธคุณพี่ตะกรุดเงินนะครับสวยๆนะครับ นี่เลขโค้ดเบอร์60นะครับองค์นี้นะฮะตะกรุดเงินขอที่450บาทนะครับตะกรุดเงินขอที่450บาทนะครับพี่ชายนะครับสวยๆเลยนะครับรายการที่1นะครับ ต่อมาฮะรายการที่2ครับ รายการที่2ขออนุญาตเปิดครับโอ้โห รายการนี้ครับนะรายการที่2เป็นเนื้อ two-tone นะฮะนะด้านล่างเลยครับเป็นเนื้อ two-tone พี่นี่ นะฮะสวยๆเลขคนเบอร์151นะจัดสร้างน้อยมากนะครับจัดสร้างน้อยมากพี่สำหรับรายการนี้นะฮะ นี่ฮะ สวยๆครับเนื้อ two-tone กำไลข้อมือนะฮะสีทองพี่เลขคนเบอร์151หามเงินหามทองพี่นะครับรายการนี้นะครับนะขอเป็นปันที่น้องที่ราคาเดิมครับ500บาทนะครับสำหรับรายการนี้รายการ two-tone พี่จัดสร้างเพียงแค่1ลังต่อใน1 2องค์เนี่ยในลังเท่านั้นนะฮะรายการที่2นะครับ ต่อมารายการที่3ครับนะฮะรายการที่3ขออนุญาตเปิดนะฮะโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อเกสรโรยจีวรหลวงปู่มหาศิลาครับเนี่ยฮะโรยจีวรหลวงปู่มหาศิลาเลขค้นเบอร์513ครับรายการนี้เลขค้นเบอร์513ที่เปิดแบ่งปันที่300บาทเท่านั้นฮะรายการที่3 300เอ้ย4เอ้ยไม่ใช่400บาทเท่านั้นครับพี่นะครับส่วนใครจะรับลุ้นนะครับสามารถรับได้นะลุ้นละ300บาทเท่านั้นนะ นะลุ้นเหลือเพียง6ลุ้นสุดท้ายแล้วนะครับ5ลุ้นสุดท้ายแล้วนี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อว่านน้ำเงินครับว่านน้ำเงินตะกรุดทองทิพย์นะฮะตะกรุดทองทิพย์เลขค้นเบอร์178นะครับเลขค้นเบอร์178พี่รายการนี้น้องขอเบาๆพี่นะฮะน้องขอที่400บาทพอพี่นะขอที่400บาทพอพี่นะว่านน้ำเงินนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับนะรายการที่5รายการที่5นี่เป็นเนื้อผงธูปตะกรุดทองแดงนะครับเนื้อผงธูปตะกรุดทองแดง4ดอกนะครับรายการนี้เลขค้นเบอร์257นะครับรายการนี้เลขค้นเบอร์257นะครับเนื้อผงธูปรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับรายการนี้รับไปพอนะครับ350บาทครับในรายการที่5 350บาทพอพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายครับรายการถัดไปครับ รายการที่6เปิดมาครับโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อ two-tone ฮะนะรายการนี้เป็นเนื้อ two-tone นะครับนี่ฮะ โอ้โหผิวจินดามณีหรือเปล่าพี่นะผิวจินดามณีเลขคนเบอร์115นะฮะใช่ไหมเนี่ยฮะ นี่หน้าพี่พุทธคุณนะฮะตะกรุดเงินคลองคู่นะฮะเลขคนเบอร์115พี่รายการนี้500 บาทนะครับ500 บาทแล้วพี่รายการ two-tone นะครับต่อมาครับพี่ชายครับรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่6ที่7นะครับ รายการที่7เปิดออกมาเป็นเนื้อใบลานตะกรุดเงินนะฮะโอ้โห เนื้อใบลานตะกรุดเงินคู่นะครับขอที่450 บาทนะครับเลขค้นเบอร์175โอ้โหหลังคมๆนี้พี่นะครับ175ขอรายการนี้ตะกรุดเงินแท้ขอที่450 บาทราคาเดิมพี่นะครับราคาเดิมนะครับต่อมาครับรายการที่8ครับพี่ชายนะฮะ รายการที่8นะครับเปิดออกมาฮะโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อผงขาวพุทธคุณครับ เลขค้นเบอร์179นะครับตะกรุดเงิน3ดอกพี่นะฮะตะกรุดทอง ตะกรุดสีทองทองทิพย์3ดอกเลยพี่โอ้โห นี่ฮะรายการนี้น้องขอที่400 บาทพอพี่ขอที่400 บาทพอพี่นะรายการนี้ต่อมาครับรายการที่9ครับ นี่โอ้โห นี่ฮะ มาแล้วครับตะกรุดทองคำมาเลยครับพี่นะครับได้มาแล้วนะฮะใครไวใครได้นะพี่นะตอนนี้ไปแล้วนะฮะตก 2,000 แล้วนะครับ นี่ฮะตก 2,000 แล้วครับน้องๆพูดจริงๆฮะ เลขค้นเบอร์12ครับหมายเลข12 2หลักด้วยฮะ นี่ฮะ2หลักครับเนื้อใบลานนะครับปิดแผ่นทองนะครับตะกรุดทองคำครับรายการที่1นี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหสวยๆเลยครับ สวยๆเลยครับนะเลขเบอร์12ครับรายการนี้ครับ 1,700 บาทนะครับ 1,700 บาทพอพี่นะครับหมดลังนี้ไม่มีแล้วนะพี่นะยกลังไม่มีมาอีกแล้วครับน้องบอกตรงนี้เลยนะฮะ ราคาขยับขึ้นเรื่อยเลยพี่นะฮะเนื้อดิบเผาน่ากลัวจัดครับตอนนี้เนื้อดิบเผาเป็นพันแล้วครับพี่นะน้องบอกไว้ก่อนลงเป็นพันปิดแน่นอนนะครับต่อมาครับ โอ้โห รายการนี้ โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำครับนะฮะพูดไม่ทันขาดคำครับนะฮะเดี๋ยวน้องขออนุญาตดูไปรายการแป๊บนะครับ นะครับมาดูกันนี่ฮะโอ้โหเนี่ย นะฮะดินท่าสะแบงมาแล้วพี่เลขคุณเบอร์356นะครับนะฮะวันนี้ต้องขยับแล้วพี่ตอนนั้น400ตอนนี้น้องต้องขยับเป็นที่700 บาทนะฮะดับที่700 บาทนะพี่นะครับใครปล่อยต่ำกว่านี้นะมาปล่อยผมได้เลยนะครับตอนนี้ในกลุ่มได้เป็นพันแล้วพี่นะครับน้องเอาราคาของเราให้เล่นพี่นะครับน้องขอ700 บาท นะเนื้อดินเผาท่าตะแบงนะครับนะที่เขาแจ้งกันว่านี่ที่เคยพูดว่านะดินท่าตะแบงแพงกว่าทองคำนะครับวัดท่าตะแบงนี่คือวัดนะครับอาจารย์ต้อมนะฮะ นี่ฮะ ต่อมาครับรายการนี้พี่เนื้อเนเกสรพี่เลขคนเบอร์237นะครับเนื้อเกสรตะกรุดทองทิพย์เนี่ยฮะรายการนี้400 บาทนะครับ400 บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายครับรายการต่อไปครับรายการที่12ฮะ รายการที่12ครับรายการนี้เป็นเนื้อไพลดำนะครับลงยาไพลดำโรยจีวรครับเหนือเนื้อว่านเนี่ยฮะเลขของเบอร์194นะครับ นี่ฮะ เนี่ยใบลานนะครับเนื้อใบลานนะครับ โรยจีวรพี่นะโรยจีวรผู้มหาธิราครับ400 บาทนะครับต่อมาครับรายการถัดไปครับ รายการที่13ฮะ รายการที่3เป็นเนื้อใบลานตะกรุดเงินพี่นะครับเนื้อใบลานตะกรุดเงินครับ เลขค้นเบอร์391ครับเลขค้นเบอร์391พี่รายการนี้นะฮะ400 บาทนะครับ400นะฮะ ต่อมาครับพี่ชายครับรายการถัดไปฮะ รายการที่14ฮะ โอ้โหรายการที่4เปิดเป็นเนื้อชั้นมากฮะ เนื้อชั้นมากเลขค้นเบอร์38นะครับเนี่ยเลขค้นเบอร์38พี่รายการนี้400นะครับ400 บาทนะครับ นี่ฮะต่อมาครับพี่พายนะรายการถัดไปที่รายการที่15นะฮะเปิดออกมาฮะ โอ้โหนะเป็นเนื้อเกสรนะพี่นะตะกรุดสวยมากเงาวิ่งเลยพี่นะฮะเลขค้นเบอร์455นะครับเลขค้นเบอร์455นะครับนี่รายการนี้400 บาทนะครับ400 บาทนะครับ นะเอาไหนองค์ลดได้พี่นะจะลดให้กันนะครับแล้วผมขอตั้งราคา ค้ำไว้ก่อนนะครับตั้งราคาค้ำไว้ให้ นะครับต่อมาครับนะรายการที่6ครับ รายการที่6เปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้ฮะ สุดยอดฮะ นี่ฮะรายการนี้นะฮะเป็นเนื้อว่านสบู่ฮะ เนื้อสบู่ว่านนะครับเลขคนเบอร์37นะฮะนี่ นะฮะ400 บาทนะครับ400 บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายครับรายการถัดไปฮะ รายการที่17นะฮะ โอ้โหรายการที่เป็นเนื้อเกสรครับพี่ นี่ฮะ เลขคนเบอร์พี่339นะครับ339พี่นี่400 บาทเอาไป35พอพี่รายการนี้เอาไป35พอนะครับแบ่งให้35พอ นะครับต่อมาครับพี่รายการที่18นะครับ รายการที่18นะครับขออนุญาตเปิดโอ้โหนะเป็นเนื้อใบลานตะกรุดสีทองรองทิพย์คู่นะ ตะกรุดทองคู่พี่ได้คนเบอร์36ลงมาได้9นะพี่นะครับรายการนี้400 บาทพอพี่ชายนะครับรายการที่18 400 บาทพอครับนะ ต่อมาครับพี่ชายครับรายการถัดไปครับนะเป็นรายการที่19ฮะ โอ้โห รายการนี้เปิดมาเป็นเนื้อจินดามณีตะกรุดเงินนะครับปิดหน้าเงินนะครับตะกรุดเงิน3ดอกนะพี่เนื้อจินดามณีนะเลขคนเบอร์54ครับรายการนี้ราคาเดิมพี่นะ700บาทนะครับขอที่700บาทราคาเดิมพี่รายการท็อปนะฮะนี่ฮะ700บาทเนื้อจินดามณีนะครับนะตะกรุดเงิน3ดอกเลยฮะนะมาต่อพี่นะรายการต่อไปครับรายการที่20ฮะ โอ้โห รายการที่20เปิดเนื้อก้นครกนะฮะหน้าใบลานครับเลขค้นเบอร์147นะครับ เลขค้นเบอร์147พี่ในรายการนี้ราคาเดิมพี่500บาทนะครับ500บาทในรายการ20นะครับต่อมาเป็นรายการ21นะฮะ รายการ21เปิดมาครับโอ้โหรายการนี้3ดอกนี่ฮะรายการนี้เอาไป400นะครับ400พี่ในรายการที่นะครับ21ปีเลข code number นะ494ครับนี่ นะครับต่อมาครับรายการ22ครับ โอ้โหรายการ22เปิดมาฮะ รายการนี้เป็นเนื้อผงจินดามณีฮะ นี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อผงจินดามณีฮะหน้ากากทองแดงผิวไฟครับ นี่ฮะ นะครับเนื้อผงจินดามณีหน้ากากทองแดงผิวไฟครับ เลขคนเบอร์135ครับนี่ฮะเลขคนเบอร์135พี่นี่ฮะรายการนี้ฮะ นะเอาไปพี่นะฮะ450บาทครับเนื้อทองแดงเนื้อจินดามณีนะฮะหน้ากากทองผิวไฟครับ ต่อมาครับรายการต่อไปพี่รายการที่23ครับโอ้23เป็นเนื้อตะกรุดเงินคู่นะครับ23เป็นเนื้อเกสรตะกรุดเงินคู่เลขคนเบอร์115พี่รายการนี้450บาทนะครับรายการนี้450บาทนะครับพี่นะรายการที่23นะครับต่อมารายการ24ครับ โอ้โหรายการที่24เปิดมาฮะ โอ้โห24เป็นเนื้อ จินดามณีนะหน้ากากทองแดงลงยาจีวรพี่โอ้โหเลขคนเบอร์47ครับฮะนี่ฮะ450บาทนะครับนะต่อมาครับพี่ชายครับรายการต่อไปครับรายการที่26ครับ25พี่25โอ้โห25นะครับเป็น ว่านส้มนะครับนะเป็นว่านส้มนะครับสีส้มนะครับหน้ากาก ตะกรุดทองแดงพี่เลขคนเบอร์305พี่รายการนี้เอาไปพี่นะครับ400บาทนะครับตะกรุดทองแดง4ดอกนะ400บาทนะครับต่อมาครับพี่ชายครับรายการต่อไปครับ นะฮะเป็นรายการที่26ฮะ รายการ26เปิดมาโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อก้นคกครับหน้ากากอันปาก้าเลขค้นเบอร์เฮ้ย101ครับโอ้โหเกือบแล้วรายการนี้ก็ราคาเดิมพี่ชาย500 บาทนะครับ500 บาทนี่เนื้อก้นคกนะครับต่อมาพี่ชายครับรายการที่27ครับ รายการที่27เปิดมาโอ้โหออกเลยฮะตะกรุดทองคำนะครับนะปิดแผ่นทองด้านหน้าครับเลขค้นเบอร์มาลุ้นกันพี่โอ้โห32ฮะ รายการนี้เลขค้นเบอร์32พี่รายการนี้ 1,700 บาทราคาเดิมฮะ 1,700 บาทราคาเดิมครับนะรายการ27นะครับต่อมาครับพี่ชายครับรายการ28ครับมาเปิดกันต่อครับ โอ้โหรายการ28เปิดมาครับเป็นตะกรุดทองคู่นะครับเนื้อก้นคกทูโทนเลขค้นเบอร์181พี่รายการนี้500 บาทนะครับ500 บาทพี่รายการ28นะครับต่อมาครับพี่ชายครับรายการ29ครับ รายการ29เปิดมาครับโอ้โหเนื้อผงพุทธคุณนะตะกรุดเงินพี่รายการนี้เอาไป400นะครับ400 บาทนะครับนะรายการนี้รายการที่29นะครับต่อมาครับรายการที่30ฮะ รายการที่30เปิดมาครับโอ้โหเนื้อใบลานตะกรุดทอง10คู่ฮะ เลขโค้ดเบอร์40พี่รายการนี้เอาไป350 บาทครับนะฮะ350 บาทดีนี่ครับ ไปกันต่อมาครับรายการที่31นะฮะ รายการที่31เปิดมือเป็นเนื้อโอ้โหเป็นเนื้อเกสรนะครับเป็นเนื้อเกสรตะกรุดเงินคู่พี่เอาไป400 บาทนะครับเอาไป400 บาทนะครับตะกรุดเงินคู่เลขโค้ดเบอร์176ครับนะฮะรายการนี้ครับ ต่อมาครับรายการที่32ฮะ รายการที่32เปิดออกมาเนื้อผงทูบนะ ฮะตะกรุดทองแดงพี่รายการนี้ได้คนเบอร์109รายการนี้เอาไปพี่400 บาทนะครับ400 บาทนะครับต่อมาครับพี่ชายครับรายการถัดไปฮะ รายการถัดไปพี่รายการที่33ฮะ นะครับรายการที่33ครับพี่แป๊บนะฮะ33นะฮะ เปิดมาครับ โอ้โห เป็นเนื้อเกสรนะฮะโรยจีวรนะพี่ รายการนี้เป็นโรยเกสรโรยจีวรพี่เลขคนเบอร์592ฮะ592พี่รายการนี้400 บาทราคาเดิมนะครับต่อมาครับรายการที่35ครับ เอ้ย34ฮะ รายการที่34เปิดมาครับโอ้โหเนื้อว่านแดงนะครับนะตะกรุดทองทิพย์3ดอกครับ นะเลขคนเบอร์502ครับนะฮะเลขคนเบอร์502พี่รายการนี้แบ่งไปเป็นทองที่400นะฮะต่อมาครับรายการที่35ครับ 35เปิดมาฮะ โอ้โหรายการนี้นะฮะ น่าจะเป็นเนื้อ เหล็กน้ำพีครับตะกรุดเงิน1ดอกฮะ เลขค้นเบอร์50ครับ นี่ฮะเลขค้นเบอร์50ครับพี่นี่ฮะ นี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับ400 บาทนะครับตะกรุดเงินนะแร่เหล็กน้ำพีนะต่อมาพี่รายการสุดท้ายครับรายการที่36ครับโอ้โหเป็นใบลานตะกรุดเงินนะรายการที่36เป็นเนื้อใบลานตะกรุดเงินครับนี่ฮะรายการนี้ขอแบ่งปันน้องที่นะฮะ400 บาทเลขค้นเบอร์261ครับรายการนี้ครับมีแบ่งปันทั้งหมด36รายการนะพี่ชอบถูกใจกันไหนก็สามารถติดเข้ามาได้เลยนะครับที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับรายการนี้นะครับ หลังที่3ตอนที่1ครับนะฝากขอบคุณด้วยพี่ที่ติดตามขอบคุณมากครับ